ค่ะวันนี้พบกับใบบัวอย่างเช่นเดิมนะคะ วันนี้ใบบัวก็มีรถสวยๆมารีวิวให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอีกแล้ว ค่ะวันนี้ใบบัวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เดิมเลยสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือใบบัวมีรถมารีวิวอันนี้จะเป็นรถ Eco Car นะคะ เป็นรถ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ประหยัดน้ำมันเลย ค่ะ คันนี้จะได้เป็น Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง E นะคะ SPORTECH นะคะ คันนี้ได้เป็นรถปีใหม่เลย ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ ราคาน่าใช้สุดๆนะคะ ค่ะ ภายในของเขานะคะ และภายนอกของเขาวันนี้มาเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตเลย ได้ชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กพร้อมสปอร์ตสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ค่ะ ฟังก์ชันของเขาครบๆกันเลยทีเดียวนะคะ ออปชั่นมาเต็มจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยใบบัวบอกเลยว่าออกได้จริงทุกอาชีพค่ะ เพียงมีรายได้และอาชีพที่ชัดเจนเท่านั้นนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ คันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็ออกได้แล้วค่ะลูกค้าค่ะค่ะ แล้วก็นะคะติดประวัติแบ็คลิสหรือว่าติดแท็กซิ่งก็ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใบบัวพาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ารถของเขากันก่อนนะคะ คันนี้อย่างที่บอกอะค่ะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ได้เป็นสเกิร์ตหน้ามาให้ด้วยนะคะ อ่าในส่วนของไฟส่องสว่างคู่หน้านะ คันนี้จะได้เป็นแบบ multi reflector นะคะไฟแบบฮาโลเจนเนาะ มีส่วน built-in ไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวทั้งสองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ ค่ะกระจังหน้าจะได้เป็นโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลย มีโลโก้ Nissan แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้ได้เป็นป้าย สองขอไข่ดอเด็ก แปดห้าเก้าหก นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแคปทะเบียนนะคะ มาสอบถามใบบัวได้เลยที่เบอร์ในคลิปนี้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้ มาเดี๋ยวมาเริ่มด้วยอ่า ล้อแม็กของเขากันต่อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ คันนี้จะได้เป็นขอบ สิบห้า เนาะ เป็นล้อแม็กแบบรมดำนะคะ ค่ะ อันนี้ซีรีส์ยางที่เขาให้มานะคะ จะได้เป็น หนึ่งแปดห้า นะคะ ทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นขอบ สิบห้า นั่นเอง คันนี้ได้ยาง อ่า ได้ยางปี สิบเก้า นะคะ สัปดาห์ แปดสิบเอ็ด เป็นสัปดาห์ปลายปีกันเลยทีเดียว เป็นยาง Bridgestone นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ายางเนี่ยสภาพการใช้งานคือยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ในส่วนของโช้คอะไรเนี่ยเป็นเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะรถเรานะคะ ที่นำเข้ามาตั้งขายเป็นสีเดิมบางแท้เดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีการกลับสีนะคะ ไม่มีการกอเลขใหม่หรือว่าแต่แต่งตัวถังหรือว่ารถชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าค่ะ ชุดแต่งรอบคันจริงๆดูชุดแต่งจากโรงงานนะคะ เป็น SPORTECH นะคะรุ่นนี้ค่ะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวเล็กตัวรถไปเลยนะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ ค่ะ มีในส่วนของกันสาดนะคะ เป็นชุดกันสาดมาให้ด้วยทั้งสี่บานนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเนาะค่ะ ติดฟิล์มให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ดูจากอ่ามีมีโลโก้สัญลักษณ์ของ Nissan อยู่แบบนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของมือจับประตูได้เป็นแบบโครเมียมนะ มีกันรอยให้ด้วยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็น Almera อยู่อ่าได้มาแบบนี้ทั้งสี่บานนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่าพาชมในส่วนของรายละเอียดด้านในกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวพากันไปทีละจุดเนาะเริ่มเป็นจุดของหน้ารถกันให้เสร็จก่อนนะคะค่ะเปิดเข้ามาเนี่ยภายในของเขาเนี่ยจะคลุมดำเป็นสีดำเลยเนาะเป็นโทนดำเนาะค่ะในส่วนของมืออ่าด้านข้างแผงประตูฝั่งด้านคนขับเนี่ยอ่าจะมีในส่วนของระบบเซ็นทรัลล็อกนะปุ่มล็อกกระจกนะคะในส่วนของปุ่มเปิดปรับ อ่าในส่วนของปุ่มปรับกระจกขึ้นลงนะคะทั้งสี่บานนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับออโต้ด้านฝั่งคนขับเนาะค่ะมือเปิดประตูจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะเป็นสีดำนะอ่าค่ะต่อมานะคะจะได้เป็นในปุ่มของคันนี้จะได้เป็นปุ่มเปิดกระจกนะคะเปิดปิดไฟฟ้านะคะสามารถปรับทิศทางของกระจกได้เลยนะคะในตัวรถนะคะแบบนี้ค่ะพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะมีสีเทาเมทัลลิกด้วยนะคะตัดอยู่นะคะค่ะอันนี้เป็นพวงมาลัยแท้เดิมนะไม่มีสึกหรอเลยนะคะลูกค้าสภาพใช้งานเดิมๆเลยอ่ะใบบัวบอกก่อนนะเลขไมล์รถคันนี้นะเลขไมล์น้อยมากๆค่ะไปเพียงเจ็ดอ่าเจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสี่พันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะเป็นไมล์แท้เดิมนะไม่มีกอเลขไมล์เนาะรถปีสิบเก้านะคะเลขไมล์น้อยๆเลยค่ะในส่วนของวิทยุนะคะเป็นวิทยุแท้เดิมมาจากโรงงานนะเล่นได้ทั้ง ซี ดี ดี วี ดี นะอ่า ซี ดี เอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะแล้วก็มีในส่วนของช่องเสียบอ่าพวก เอ ยู เอ็กซ์ นะคะแล้วก็ ยู เอส บี ให้กับลูกค้าด้วยในส่วนของแอร์นะคะจะได้เป็นแบบแอร์ปรับมือหมุนเนาะลูกค้าเนาะบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำอย่างแน่นอนนะคะส่วนตรงนี้นะคะจะได้เป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยสองใบแอร์อ่าในส่วนของ เกียร์นะคะเกียร์จะได้เป็นแบบอัตโนมัตินะเป็นเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะแบบ ซี วี ที นะคะลูกค้าค่ะคอนโซลหน้าเป็นคอนโซลหน้าเดิมๆเลยนะคะเป็นสีเทานะคะดีไซน์ของเขาสวยหรูมากๆนะคะทรงสปอร์ตสุดๆค่ะในส่วนของด้านหน้าก็จะมีในส่วนของไฟนะคะอ่าไฟใช้งานได้นะคะลูกค้าถ้าได้จริงนะส่องสว่างได้เลยนะคะไฟส่องตอนคืนเบาะนะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำนะคะตัดแต่งลวดลายด้วยเส้นด้ายสีแดงแบบนี้นะคะตรงนี้ก็ดีไซน์แบบเป็นแบบสีเทาอ่าออกเทาออกขาวนะคะลูกค้าเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าเนี่ยคุณสมบัติของเขานะคะนั่งสบายนิ่มอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของ สามารถคลายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็อ่าเบาะผ้าของเรานะร่องรอยการใช้งานคือน้อยมากๆเลยไม่มีฉีกขาดเบาะไม่ยุบตัวนะคะลูกค้าบอกเลยค่ะทำความสะอาดให้อย่างเรียบร้อยภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาก็มีการทำความสะอาดนะคะล้างสีดูดฝุ่นนะคะมีการพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้กับลูกค้าด้วยนะคะโรคยอดฮิตของเราในปัจจุบันนี้เองเราต้องอ่าเอาชนะมันเนาะลูกค้าเนาะอย่าอย่าไป เรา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 ต้องไงยังไงอ่ะคือเราต้องอยู่กับมันอะเนาะอยู่กับมันให้ได้นะคะอันนี้ค่ะมีส่วนของ scuff plate มาให้ด้วยอ่าดูของส่วนร่องข้างแก้มเนาะร่องข้างแก้มอ่าอันนี้ได้เป็นน็อตแท้เดิมจากโรงงานไม่น็อตไม่มีขยับนะคะไม่มีพ่นด้วยนะคะได้ดูได้เลยนะคะยืนยันได้ว่ารถที่เราเนี่ยไม่มีการชนหนักหรือถอดประตูออกไปทำสีแน่นอนแต่อาจจะมีในส่วนของการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยอ่าคันนี้นะอย่างที่บอกอ่าได้ชุดแต่งรอบคันไปเลยทีเดียวด้านหลังนะภายด้านหลังของเขาเนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยคือกว้างมากๆนะคะคันนี้เป็นรถ Eco Car นะประหยัดน้ำมันด้วยแถมยังได้ในส่วนของภายห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยมาเริ่มในส่วนของด้านข้างประตูกันเลยนะคะมีส่วนของล็อกเด็กด้วยนะคะตรงนี้ก็ดีไซน์เป็นแบบสีดำนะเป็นพลาสติกนะมือจับก็สีดำปุ่มเปิดปิดกระจกเนาะอ่า ค่ะในส่วนของข้างแก้อ่าข้างแก้ขออภัยค่ะของร่องประตูนะร่องประตูก็น็อตเดิมนะรถไม่ขยับนะไม่มีพ่นสีนะน็อตเดิมๆเลยนะอ่ามีสครับเพจด้านหลังด้วยนะคะค่ะแล้วก็ตรงด้านหลังจะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำให้อีกสองใบนะคะด้านหลังก็ได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะเบาะผ้าสีดำนะคะตัดลวดลายสีแดงนะตรงนี้จะเป็นดีไซน์ลวดลายของเขาเป็นสีขาวๆเทาๆเนาะตรงนี้นะเปิด เป็นที่พังพิงแขนได้ด้วยมีในส่วนของวางแก้วน้ำอีกสองใบค่ะลูกค้าคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะคะค่ะดูนะคะดูในส่วนของด้านในนะเพดานของเขานะเพดานหลังคานะคือสะอาดมากๆเลยรถนี่คือใหม่เอี่ยมเลยรถปีสิบเก้านะตรงนี้นะเปิดไฟเก่งไฟในห้องโดยสารก็เปิดได้นะคะส่องสว่างให้นะคะอ่าใช้งานได้จริงทุกอย่างเลยนะคะนะในส่วนตรงนี้นะขานะยืดยืดได้สุดนะคะลูกค้าบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะนั่งสามสี่นั่งสามคนอะสามคนเต็มที่นะยังไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะคะตัวเล็กตัวตัวเล็กก็นั่งได้ถึงสี่คนไปทีเดียวนะไปบอกเลยว่าคุ้มอีกต่างหากนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวไงพาชมในส่วนของห้องโดยห้องเก็บของนะคะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อ อ่ะก่อนจะไปชมในส่วนห้องเก็บสัมภาระเนาะดูในส่วนด้านหลังนะอันนี้นะคะได้ไฟแบบ แอล อี ดี มาเลยนะลูกค้าอ่ะในส่วนของโคมไฟนะ อ่ะในส่วนของด้านหลังนะตัวโคมนะคะโคมเป็นโคมแท้เดิมจากโรงงานนะคะค่ะไม่ดูร่องรอยการใช้งานคือไม่แทบมองไม่เห็นเลยนะคะไม่มีการแตกเนาะไม่มีแตกนะคะคันนี้นะคะเป็นไฟแท้เดิมตัวหนังสือด้านหลังนะคะ Sportech ก็ยังอยู่กันครบๆตัว Nissan นะคะตัวเมล่าอยู่ครบสปอยเลอร์หลังนะคะพร้อมไฟเด็กวันที่สามก็มีมาให้นะคะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกสามจุดนะคะสเกิร์ตหลังก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมระบบไร้ฝ้าเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเขากันนะคะ อ่ะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะเก็บได้อย่างเพียงพออย่างแน่นอนค่ะในส่วนของพรมปูพื้นนะก็ไม่มียุ่ยนะคะไม่มีฉีกขาดไม่มีเปื้อนเปื้อนนะคะไม่มีเลอะเทอะเลยนะคะใหม่มากๆนะคะของเขานะคะอันนี้นะคะมาดูในส่วนของน็อตนะคะน็อตเนี่ยน็อตฝากระโปรงเนี่ยเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานนะไม่มีพ่นไม่มีถอดนะคะไม่มีขยับอย่างแน่นอนนะคะค่ะมาดูในส่วนของรูแม็กอาร์ตรอยแม็กอาร์ตก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะลูกค้าบอกเลยว่าเป็น แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ดูนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีพ่นไม่มีขยับเนาะค่ะ จุดเมคอาร์ตอยู่ครบทุกจุดนะคะอ่ะในส่วนของยาง อ่ะยางขอบประตูของเขานะยางไม่เสื่อมสภาพนะคะ ลูกค้าไม่มีฉีกขาดนะคะ อ่ะให้ดูนะคะคันนี้นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ของเขาเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างนะคะอ่ะแน่นอนมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ ดูในส่วนของ อ่าจุดเมคอาร์ตนะอยู่ครบๆนะซีลยางมะพร้าวนะ ก็ยังอยู่กันครบทั้งสี่บาทอ่าทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ สีเดียวกับตัวถังนี่เลยนะคะ เป็นตัวถังเดิมนะไม่มีทำสีนะ ดูจุดรอยเมคอาร์ตนะเรียงกันอยู่อย่างนี้เลยนะอ่าเรียงสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าอ่ายางใหม่นะคะยางใหม่ได้ยางบิดโตนะ ยังไม่มีการแตะลงพื้นเลยนะคะ ลูกค้าดำๆเงาๆแบบนี้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ว่าของรถ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E SPORTECH เนี่ยเขาจะมีเป็นเครื่องยนต์เนี่ยสภาพของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะมาค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะอ่ะแบบสามสูบนะคะ ลูกค้าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะแรงกำลังสูงสุดของแรง อา อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเครื่องยนต์เป็นรถ Eco Car นะประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะนี้นะเป็นแก๊ส ซี วี ที อะค่ะ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะรองรับได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของภายในของเขานะคะ เครื่องยนต์นี่คือสะอาดมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคราบน้ำมันนะคะ เยิ้มตามหัวน็อตเนี่ยไม่มีทุกจังจุดนะคะเยื่อเครื่องยนต์แห้งเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะ มาดูในส่วนของน็อตข้างแก้มนะ อ่า ไม่มีพ่นไม่มีถอดไม่มีขยับนะคะ ให้ดูทั้งสองข้างนะค่ะ ไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีพ่นสีอย่างแน่นอนค่ะ ดูในส่วนของตัวเบ้าโช้คนะคะ โช้คทั้งสองข้างจะมีในส่วนของรวงรอยของจุดเมคอาร์ตนะคะ อยู่เป็นครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะ ลูกค้าค่ะ ดูในส่วนของมีสติกเกอร์ของโรงงานติดอยู่ครบทุกจุดติดสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่กันให้ครบๆให้ลูกค้าได้เห็นอยู่แบบนี้เลยนะคะ จุดเมคอาร์ตอยู่ครบนะอ่าถ้ารถนะคะที่ทำสีมาแล้วเนี่ยทำสีพวก ตัวฝากระโปรงหรือว่ามีการถอดเครื่องยนต์มีการชนหนักพลิกคว่ำถึงเครื่องยนต์มีการถึงเครื่องถึงหม้อน้ำเนี่ยมีการถอดเครื่องยนต์แล้วเนี่ยตรงส่วนของพวกน็อตเนี่ยมันจะมีการขยับอย่างแน่นอนนะคะพวกจุดเมคอาร์ตทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือจะเจือนจะจะจางหายไปอย่างแน่นอนค่ะลูกค้าตอนนี้นะคะพวกจุดเมคสีนะคะก็ยังอยู่ครบนะคะมาจากโรงงานเลยจุด คิว ซี ของเขานะคะก็ยังอยู่ครบๆกันเลยนะคะลูกค้ารวมมาถึงคานหน้ารถอ่ะคานหน้าก็ยังเป็นน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดเบี้ยวนะคะคานหน้ารถการันตีได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะค่ะโดยรวมก็คือนะคะรถน่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขายนะเพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองได้รถปีสิบเก้าด้วยชุดแต่ง Sportech รอบคันเลยนะคะคันนี้ค่ะเลขไมล์ขับไป เจ็ด หมื่นสี่อ่าเจ็ดหมื่นสี่พันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็สามารถออกได้แล้วเนาะค่ะ มีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ออกได้จริงทุกอาชีพค่ะ ค่ะขับฟรี เก้าสิบ วันอีกต่างหากนะคะ ลูกค้าค่ะ ออกรถกับใบบัวนะตอนนี้แถมฟรีเป็นในส่วนของฟรีอ่าค่าบริการฉุกเฉินให้ด้วยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมให้ฟรีไปเลย หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็นะคะท่านใดลูกค้าท่านใดนะที่อยากเข้ามาชมในส่วนของรถ มาชมรถตัวจริงคันจริงกันนะคะ เดี๋ยวใบบัวจะให้ จะ สำหรับลูกค้าท่านใดนี่คะที่อยากเข้ามาชมรถคันจริงกันนะคะ สามารถเข้ามาหาใบบัวได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะค่ะท่านใดมาไม่ถูกสามารถ add ไลน์ใบบัวที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้คลิปนี้เลยใบบัวสามารถส่ง location ให้กับลูกค้าเข้ามาเจอใบบัวแล้วชมรถตัวจริงกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะใบบัวฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนรับชมรีวิวรถในรุ่นต่อไปนะคะ ที่ใบบัวจะพารถสวยๆมาให้ลูกค้าที่น่ารักดูกันอีกนะคะ วันนี้ใบบัวต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ